กฎหมายหมิ่นเหม่มากนะครับ เพราะนั้น
ครับผมวันนี้กับผมคุณครูทวีขาวผ่อง ผู้ไกล่เกลี่ยประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน วันนี้ผมร่วมกับยุติธรรมจังหวัดมาให้ความรู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ย ที่ ตำบลหนองห้างอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อที่จะมาแนะนำคณะกรรมการที่จะจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนใหม่วันนี้ได้รับ การต้อนรับจาก พี่น้องชาวตำบลหนองห้างเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สามารถ ประชุมหาข้อตกลงได้ตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนขึ้นที่ตำบลหนองห้างเป็นแห่งแรกในอำเภอกุฉินารายณ์นะครับศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลจะมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการเข้ามาไกล่เกลี่ยกรณีที่ ยุติธรรมให้การช่วยเหลือในชุมชนหรือยุติธรรมรากหญ้าพี่น้องมีปัญหาข้อพิพาทใดๆก็สามารถมาที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยได้ในศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนสามารถไกล่เกลี่ยได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญาทางอาญานั้นไกล่เกลี่ยในเรื่องคดีที่เป็นลหุโทษคดีที่เป็นอันยอมความได้เช่นคดียักยอกทรัพย์คดีฉ้อโกงแม้แต่คดีข่มขืนกระทำชำเราก็สามารถไกล่เกลี่ยได้ แต่ส่วนหนึ่งถ้าคดีอาญาถ้ามีอายุความไม่เกิน3 ปี ก็สามารถไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองกุฉินารายณ์ได้ส่วนการไกล่เกลี่ยทางแพ่งนั้นไกล่เกลี่ยทุนทรัพย์ไม่เกิน 500,000 บาทไกล่เกลี่ยเรื่องมรดกไกล่เกลี่ยเรื่องที่ดินที่ไม่ใช่กรรมสิทธิ์พี่น้องประชาชนเดือดร้อนสามารถเดินทางมาที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยนำบัตรประชาชนของผู้เดือดร้อนมาด้วยมายื่นเรื่องราวร้องทุกข์ให้คำปรึกษาจากศูนย์ว่าศูนย์จะรับไกล่เกลี่ยได้หรือไม่อย่างไรหรือถ้าไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ศูนย์ก็จะแนะนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้อย่างสะดวกสบายในขั้นตอนต่อไปที่หน่วยงานอื่นจะรับผิดชอบได้ถ้าเกินอำนาจของศูนย์ไกล่เกลี่ยอย่างไรก็ตามถ้าไม่เกินอำนาจในศูนย์ไกล่เกลี่ยแล้วศูนย์ไกล่เกลี่ยสามารถที่จะบริการพี่น้องประชาชนได้ทั่วทุกพื้นที่ในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์หรือในเขตประเทศไทยครับผม
ในฐานะที่ผมเนี่ย ตอนนี้อยู่กาฬสินธุ์เต็มตัวแล้วนะครับก็เห็นด้วยนะครับในการที่จะลดขั้นตอนของการมาติดต่อที่โรงพักหรือที่ศาลอะไรเงี้ยฮะอัยการเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าการเดินทางของชาวบ้านเนี่ยครับสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะฮะ ถ้าเรามีศูนย์ไกล่เกลี่ยที่นี่ครับที่ตำบลหนองห้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ขอบคุณท่านหัวหน้าทวีนะฮะที่ได้ มาเรื่องตรงนี้ ผมเห็นด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะต้องมีการใช้ศิลปะในการพูดอย่าง แท้จริงฮะ เพราะคนที่เขามีเรื่องเนี่ยต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันถูกไหมครับเพราะนั้นถ้าหากเราไม่เป็นหลักหรือว่าเราเนี่ยไม่มี จุดยืนที่แน่นอนแล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยเขาได้นะครับความเชื่อถือบุคลิก วาจาน้ำเสียง นะครับและการยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับสนใจเขาอย่างจริงจัง ในการเขามีปัญหาอะไรทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายทำชั่งน้ำหนักเอาว่าควรเป็นยังไงการชี้ขาดของเราเนี่ยเขายอมรับไหม นี่เขาสำคัญนะครับมีผลไหม เขาโต้แย้งตรงไหนไหมอันนี้คือประเด็นสำคัญครับเพราะนักการไกล่เกลี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับที่ท่านทวีพูดเนี่ยต้องอบรม ครับแต่ผมเนี่ยเป็นตำรวจอาชีพเนี่ยผมอาจจะว่าอารมณ์น้อยหน่อยก็ได้ครับผมมีตรงนี้อยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ผมเก่งนะฮะ ประสบการณ์สอนผมอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านได้รับคือขั้นตอนในการลดการเดินทางไปติดต่อสถานีตำรวจอัยการหรือศาล เป็นสิ่งที่ดีครับถ้าทำได้นะฮะแต่คิดว่าทางหนองห้างเนี่ยโดยท่าน ภายใต้การนำของท่านสุนทรเนี่ยฮะผู้ที่ฐานเนี่ยแล้วควบคุมโดยท่านทวีเนี่ยฮะ คิดว่าคงไม่มีปัญหาครับผมพร้อมที่จะ ช่วยเหลือดูแลตลอดไปครับ
ครับ พี่น้องที่เคารพครับ ที่ตำบลหนองห้างของเราได้ตั้ง ศูนย์ไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องเวลามี กรณีพิพาทอะไรต่างๆนี่ก็มาพูดมาคุยกันมาไกล่เกลี่ยกันเนี่ย คือพยายามที่จะไม่ ให้เรื่องมันถึงโรงถึงศาลอย่างที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับถ้าถึงโรงถึงศาลแล้วมันทั้งเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลามากถ้าเรา มาที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยนี้จะช่วยได้ นะ ไม่ท่านต้องเสียเวลานะครับคือ มาคุยกันนะจะเป็นการดีที่สุดนะครับคือตกลงกันโดยสันติวิธีนะครับศูนย์ของเราก็ตั้งอยู่ที่สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนหนองห้างจำกัดนะครับท่านมาเลยครับ ก็จะมี กรรมการของเราคอยรับเรื่องนะที่จะให้ ศูนย์นั้นทำการไกล่เกลี่ย ได้นะครับ